รู้สึกว่าบ้านฉันมีอะไรหรือเปล่า
ครับ
ในหนังเรื่องนี้ครับจะมีกลิ่นของการว่าวิญญาณอยู่ในบ้าน อยากรู้
ดูเลยครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ครับผมนะฮะ
ครับ
17 เมษายนอีกครั้งในโรงภาพยนตร์เต็มๆแต่วันนี้ครับท่านผู้เกียรติและก็พี่สื่อมวลชนจะได้มีโอกาสพิสูจน์ด้วยตาเองในโรงภาพยนตร์ก่อนนะครับเอาละครับและนี่คือนักแสดงและผู้กำกับจาก My House บ้านขังวิญญาณครับขอเสียงปรบมือด้วย เดี๋ยวเชิญทุกท่านยืนก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปพร้อมๆกันนะครับย้ำอีกที 17 เมษายนนะครับบ้านที่น่าอยู่ จะไม่เหมือนเดิมนะครับ โอกาสนี้ครับเรามีท่านผู้มีเกียรตินะครับและก็ผู้บริหารนะครับจากบริษัท IRA Animation and Studio จำกัดนะครับจะได้ให้เกียรติขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงและผู้กำกับด้วยนะครับท่านแรกครับขอเรียนเชิญนะครับผม Executive Producer นะครับคุณสุจินดาการจนะวงศ์ไพศาลครับเรียนเชิญครับ นะฮะ เชิญครับท่านต่อมาครับคุณชวลิตการจนะวงศ์ไพศาลครับเรียนเชิญครับผม นะฮะท่านต่อมาครับคุณกมลชัยอรุณรักถาวรครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อมานะครับคุณรัชนีชวนะโยธินเรียนเชิญครับ และแน่นอนครับอาจารย์แบงค์ให้เกียรติเราในวันนี้ด้วยนะครับเรียนเชิญอาจารย์แบงค์นะครับ yannitat เอี่ยมกระบุตรครับ ครับผม ขอไปครับ ผมแก้มาแต่ไกลเลยนะฮะ ครับผม นานนิทัศน์นะครับผมอ่านผิด ยานนะครับผมโอ้โห นะฮะ
ครับ yannitat ครับ
ครับผม ท่านต่อมานะครับดร.บุญเกียรติโชควัฒนาครับเรียนเชิญด้วยนะครับไม่มานะครับ ครับผมท่านต่อมานะครับคุณเนโกะเนรัญชราเลิศประเสริฐครับมานะครับมาสิครับคุณเนโกะนะครับเรียนเชิญนะฮะ ดร.สุรัตน์นะครับผม
ดร.สุรัตน์เรียนเชิญครับ
เรียนเชิญด้วยนะครับต้องขออภัยถ้าผมขาดตกบกพร่องนะฮะ นะครับ ดร.สุรัตน์นะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับ แล้วครับครบถ้วนนะครับ โอเคแล้วครับเชิญพี่ๆสื่อมวลชนถ่ายภาพได้เลยนะครับเชิญครับ เป็นที่กล้องกลางก่อนนะครับท่านผู้เกียรติทุกท่านครับกล้องกลางก่อนนะครับที่กล้องกลางก่อนนะครับ ท่านผู้เกียรติครับมองกล้องกลางก่อนนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญอีกท่านหนึ่งครับอาจารย์แบงค์สเก็ตกรรมขยำกระดาษด้วยนะครับบนเวทีนะครับ เชิญนะครับ อาจารย์แบงค์ครับ ขึ้นมายังครับ อ๋อขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว จะทำใจให้เหมือนว่าไม่มีเธอ เช่นเดิม แต่กลับต้องหนักใจ
พอแล้ว เมื่อยเลย พอแล้วมั้ง ขอ5 นาที
ใจ
ขอ3 นาที
ที่พร้อมจะลืมทุกอย่าง และพร้อมจะไปให้ห่าง ให้
หายจบเลยนะ
และเปลี่ยนออกไป
วันนี้เต็ม
ใจ
ของเรา
จะรู้ว่าทำไม่ได้ พร้อมที่จะทนทรมาน ในยามที่คิดถึงเรื่องที่แล้วมา มานะครับเดี๋ยวเอาช็อตนี้ก่อนนะครับเชิญนะครับ
กล้องกลางนะครับ1 2
ฉันต้องทำอะไร
กล้องนี้นะครับ
แต่ทำไม
กล้องนี้นะครับผม1 2
ถึงจำ
เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วบอกนะครับเดี๋ยวจะมีอีกช็อตหนึ่งนะครับ
พอแล้วมั้ง